สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้นี่เลยรถที่อยู่ด้านหน้าผมนะครับพี่ๆนะเป็นรถครอบครัวเขาเรียกว่าครอบครัวอะไรนะระดับ VIP เลยก็ว่าได้นะผมถือว่ามันเป็นรถระดับนั้นเลยนะครับพี่ๆนะสำหรับ HYUNDAI H-1 นะครับคันนี้เป็น 2.5 DELUXE นะครับรถปี 2013 นะครับโมเดลปี 12.13 นะครับพี่ๆนะคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับกับราคาย่อมเยานะครับเพียง 799,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสำหรับรถตู้ฮุนไดคันนี้นะครับใครที่กำลังมองหาอยู่มาดูตัวจริงได้ที่ร้านรถยนต์มือสอง PATIPAT ออโต้นะครับเรามี HYUNDAI H-1 ให้เลือก 7-8 คันเลยนะครับพี่ๆนะแต่คันนี้เป็นคันที่เพิ่งเข้ามาใหม่และเพิ่งล้างเสร็จเดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดกันเลยนะครับส่วนเลขไมล์รายละเอียดต่างๆผมขึ้นข้อความให้แล้วนะครับพี่ๆนะนี่เลยโคมไฟหน้าทรงกลมแบบนี้นะครับสวยใสนะแล้วก็ไฟทุกอย่างไฟเลี้ยวไฟ สูงไฟต่ำนะครับอยู่ในโคมเดียวกันหมดเลยรวมในโคมเดียวกันหมดเลยนะครับแล้วก็มีไฟเป็นสปอตไลท์ด้านล่างมาให้นะครับมาพร้อมกับชุดสเกิร์ตนะครับนี่เลยชุดสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับพี่ๆนะกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะครับแนวนอนนะสวยๆเลยคันนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับเพิ่งล้างเสร็จนะเพิ่งขัดวงขัดแว็กแล้วก็โดนฝนมาเล็กนิดน้อยนะครับนะแบตเตอรี่ใหม่ๆสภาพสวยๆแบบนี้เลยไฟมาเต็มนะครับนี่คือเครื่องยนต์นะครับเดิมๆนะครับพี่ๆนะรถเดิมๆนะครับเพิ่งล้างเสร็จนะเพิ่งรอยลงแว็กเดี๋ยวค่อยลงให้ใหม่นะรอยคราบน้ำตอนยกฝากระโปรงขึ้นนะครับพี่ๆนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับในส่วนด้านหน้านะครับทะเบียนก็เป็นขอนแก่นนะเดี๋ยวเปลี่ยนย้ายเป็นกรุงเทพให้นะครับพี่ๆนะโคมไฟหน้าสวยๆใสๆแบบนี้เลยล้อแม็ก เดิมโรงงานพร้อมยางโยโคฮาม่านะใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับตัวยางตัวนี้นะครับนุ่มเงียบนะครับใช้ไปเลย 3-4 หมื่น 50,000 โลสบายๆนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างบานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ฟิล์มเป็นฟิล์ม เดี๋ยวติดให้ใหม่นะฟิล์มดูครับเนี่ยรอยฟิล์มนะพี่ๆนะ รอยฟิล์มที่มันเป็นจากด้านในนะเดี๋ยวผมให้ดูผมเปิดให้ดูเลย เนี่ยครับ รอยฟิล์มนะที่เป็นจากด้านในนะครับก็เดี๋ยวลอกติดให้ใหม่อยากได้เบอร์อะไรบอกได้เลยนะครับ แล้วก็ทุกอย่างไฟฟ้าหมดนะครับแล้วก็มีม่านให้นะครับทุกหน้าต่างเลยนะครับม่านมีให้ทุกหน้าต่างแต่ตัวนี้ก็คือยังไม่เป็นตัวเขาเรียกอะไรนะประตูสไลด์ไฟฟ้านะเพราะมันเป็นตัว 2.5 Deluxe นะผมขออนุญาตเปิดกุญแจก่อนดีกว่ามันหนวกหูนะ เลขไมล์นะครับนี่ครับผมให้ดูครับ100,000 โลนะครับพี่ๆนะผมก็ขึ้นให้แล้วแต่ผมก็ให้ดูอีกนะครับ นี่เลย 100,000 โลหน้าจอนะครับมีกล้องถอยครบนะครับพี่ๆนะเกียร์ออโต้นะครับมี shift up shift down นะครับบวกลบให้เล่นแบบเหมือนเกียร์ manual เพิ่มกำลังขับให้สนุกพวงมาลัย multifunction ลดเสียงเพิ่มเสียงได้ที่พวงมาลัยนะครับส่วนตัวเบาะนะครับก็เป็นเบาะหนังสีเบจหรือสีครีมนะครับสวยๆเลยสภาพเบาะหนัง สวยๆนะไม่มีแตกลายงามไม่มีแบบฉีกขาดนะสภาพแบบเอี่ยมมากๆแล้วก็ม่านอย่างที่บอกไปคือครบทุกหน้าต่างจริงๆแล้วก็มีจอกลางมาให้นะครับนี่คือส่วนด้านหน้าห้องผู้โดยสารหรือห้องคนขับนะครับนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆนะสวยสะอาดนะครับทุกอย่างเก็บรายละเอียดให้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของ นี่ครับห้องโดยสารนะ นี่ รถพวกนี้นะพี่ๆนะถ้าซื้อนะเราไม่อยากเป็นคนขับนะเราอยากเป็นคนนั่งมากกว่าดูดิครับที่นั่งคนนั่งนะโคตรสบายนะครับเป็นเบาะ3แถวนะครับแต่เบาะกลางเห็นไหมครับผมพับไว้แบบนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นทางเดินไปด้านหลังได้เลยนะครับก็เป็น3 3 3 9 12ที่นั่งนะ HYUNDAI H-1 คันนี้เป็น12ที่นั่งนะครับแต่คือตรงกลางถ้าไม่ใช้ก็พับแบบนี้หรือถอดเก็บไปถาวรเลยก็ได้นะครับทางร้านก็ถอดให้ได้ถ้าพี่ๆไม่ใช้นะแล้วก็พรมกระดุมนะครับแบบนี้เลยให้รอบคันทั้งคันเลยนะครับทุกอย่างนะครับใช้งานได้ปกติสภาพสวยสภาพเอี่ยมนะครับไม่มีรอยเจิมไม่มีแบบรอยมึงรอยหมึกอะไรเลยนะครับนี่คือรถสภาพสวยมากๆเก็บรายละเอียดให้แล้วทุกอย่างนะครับประตูสไลด์ก็แบบแมนนวลนะก็เปิดปิดไม่ได้ยากนะพี่ๆนะนี่เลย แล้วก็ด้านท้ายนะครับนี่ H-1 Deluxe นะครับนี่ ก็เป็นตัว 2.5 Deluxe นะครับสเกิร์ตรอบคันเซ็นเซอร์ถอยหลังมีกล้องถอยมีมาให้สปอยเลอร์ด้านบนนะครับเป็นแบบ ducktail แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงหลังให้ชมนิดนึง นี่ครับเปิดง่ายๆนะเป็น manual นะครับเบาะด้านหลังสามารถพับได้นะครับยกขึ้นยกลงพับไปด้านหน้าก็ได้นะครับแล้วก็ดูครับ โช้คฝากระโปรงเนี่ยผมโยกให้ดูดีกว่า นี่โยกให้ดู นี่ครับ ปกติเลยครับนะปกติใช้งานได้ปกติเด้งปกติเลยแล้วดูห้องโดยสารโอ้โคตรกว้างนะ ก็เป็นรถตู้ระดับ เอาง่ายๆผมมองว่ามันเหนือกว่าคอมพิวเตอร์นะสำหรับผมนะสำหรับพี่ๆผมไม่รู้นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้มากๆน่ามีไว้ในครอบครัวนะครับสำหรับครอบครัวใหญ่ๆนะหรือครอบครัวเล็กๆถ้าอยากมีก็มีได้นะครับพี่ๆนะเป็น HYUNDAI H-1 นะคันนี้บอกเลยว่าราคาถูกย่อมเยานะครับ 799,000 บาทเท่านั้นเองใครที่สนใจนะครับมาดูตัวจริงได้ที่ร้านรถยนต์มือสอง PATIPAT ออโต้นะครับ มาทดลองขับกันนะครับพี่ๆนะคันนี้สามารถทดลองขับหรือคันไหนๆก็แล้วแต่นะครับสามารถทดลองขับได้ทุกคันนะครับซื้อรถกับผมนะครับอย่าลืมนะซื้อรถมือสองที่ไหนก็ได้ ต้องทดลองขับได้ที่ไหนไม่ให้ทดลองขับมาที่ PATIPAT ออโต้นะครับเดี๋ยวผมพาไปทดลองขับนะครับสำหรับคันนี้ไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยหรือ add ไลน์มาเลยนะครับพี่ๆนะก็มาดูตัวจริงนะครับจัดไฟแนนซ์ก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับจองเพียง100 บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 2.99 ขึ้นไปนะครับโอเคสำหรับคันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ